สามร้อยหกสิบองศานะครับ ตอนนี้ผมเองอยู่ที่ Treepod นะฮะ SonevaKiri จังหวัดตราดเกาะกูดนั่นเองครับ ดูครับนี่ทะเล อ้าวน้องเขาไปไหน <laughs> น้องเขา zipline หนีไปแล้ว เป็นที่นี่นะครับจะมานั่งกินอยู่ในหม้อต้นไม้นะครับ Treepod แปลอย่างนั้นถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็จะมาส่งอาหารนะครับ โดยผ่านทาง zipline นะครับ โดยที่ว่าที่นี่จะมีแค่ที่เดียวในเอ่อเกาะกูดนะครับ เป็นที่กินอาหารแบบห้อยโต่งเต่งนะฮะ ดูวิวทะเลเกาะกูดเนี่ยแบบ exclusive นะครับเอาวันหนึ่งได้สี่รอบนะฮะรอบหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อาหารก็จัดเต็มมากเลย อันนี้คือเราไม่ได้สั่งนะฮะ รวม include นะครับ ลงไปแล้วมันเป็น afternoon tea นะฮะ ดังนั้นเนื่องจาก afternoon tea ก็มีพวกขนมเยอะนิดนึงนะครับแรนสลัด ผลไม้ คุกกี้ มัฟฟิน สโคน ครีมครีมกับสตรอเบอรี่นี่อะไรเนี่ย แคลอรี่หมดนี้นี่แคลอรี่พันหนึ่งแล้วก็อันนี้ออก starter กึ่งคาวนะครับ นี่เป็น อันนี้ไม่รวมในเซตคือเรียกว่าแถมให้เพิ่มนะครับ นี่เป็นมินิเบอร์เกอร์กับ wrap ไก่มั้ง มีสองอันนะครับ อันนี้เป็น มินิเบอร์เกอร์ชีสเนาะก็เดี๋ยวจะมีอีกรายการเยอะมาก <laughs> เยอะเยอะจนแบบผมกินไม่หมดแน่เลยแล้วเครื่องดื่มก็ให้ไม่อั้นเลยสี่ห้ารายการนะครับ เรียกว่าเยอะทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวน้องก็จะ zipline มาส่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ afternoon tea มีอะไรบ้าง อยากขออาสาอาสาสมัครมาช่วยกินมากๆเลยครับ เพราะว่าไม่ไหวครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกำลังดูแลหุ่นก็ เห็นหลายอย่างแล้วก็ประมาณได้แค่มองนะครับ กินไม่ได้ ผมกินได้แนวนี้แหละ อันนี้ก็คงได้แบบ กระลิ้มกระเหลี่ยนิดนึง จุ๊บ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 นะฮะมีสตรอเบอรี่ด้วยนะ โอ้ มีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่บราวนี่สตรอเบอรี่นะครับ โอเค เจอกันครับ ดูสิครับ โอ้ยอ้วน เอ้ยแค่เริ่มต้นนะเนี่ย
บอกเอาให้พนักงานกินนะอย่าทิ้งนะเสียดาย
อืม <laughs> นี่เป็นซูชิแพงฮะเพราะมีทองด้วย ช่วงนี้ทองก็แพงและขึ้นราคานะครับ มีทองเปลวด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นซูชิธรรมดานะ ซูชิประดับทอง ทองแผ่นใหญ่ใช้ได้นะ ดูสิ ใหญ่เชียว ครบหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ ปกติก็ให้กี่ชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
ชั่วโมงหนึ่งพอดี ลงแล้ว
พวกดินเนอร์น่าจะสองแต่เรา
เป็น afternoon tea อิ่มจะตายแล้ว ช็อกโกแลตก็กินกันไปเยอะ <laughs> โอ้ยไหวแคลอรี่เกิน ไงถ้ามาโซเนวาก็อย่าลืมมา Treepod นะครับ